เคยแบบยืนอยู่กลางเมือง แหงนคอมองตึกสูงๆ แล้วแวบหนึ่งในหัวมันคิดขึ้นมาปะว่าใครวะ คือคนแรกที่กล้าสร้างอะไรสูงๆแบบนี้ แล้วไอ้ตึกแรกสุดในโลกเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง มันยังอยู่ไหม วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของตึกที่เป็นเหมือนปู่ทวดของตึกระฟ้าทุกตึกบนโลกใบนี้ เป็นเรื่องราวของนวัตกรรม ความกล้าหาญ และตอนจบที่แบบเอิ่มโคตรพีค ไปฟังกันเลยครับ กับเรื่องของตึกแรกของโลก เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปไกลหน่อย ไปที่เมืองชิคาโกปี หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง ตอนนั้นชิคาโกเจอหายนะครับ คือไฟไหม้ครั้งใหญ่แห่งชิคาโก มันเผาเมืองไปเกือบจะวอดวาย ตึกรามบ้านช่องกลายเป็นเถ้าถ่าน แต่ในความพังพินาศมันคือโอกาสครับ เหมือนกดปุ่มรีเซ็ตเมืองใหม่ทั้งหมด พอจะสร้างเมืองใหม่ ปัญหามันก็เกิด ที่ดินในย่านธุรกิจมันแพงมากอะแพงแบบตารางนิ้วแล้วเป็นทอง แล้วจะทำไงล่ะ นักธุรกิจอยากได้ออฟฟิศ แต่ที่ดินมีจำกัด คำตอบมันมีทางเดียวเลยครับ คือสร้างขึ้นไปข้างบน แต่มันก็มีปัญหาอีก การสร้างตึกสูงในสมัยนั้นเนี่ย มันมีข้อจำกัดที่โคตรน่ารำคาญ คือเขาใช้กำแพงรับน้ำหนัก คิดภาพตามนะ ยิ่งตึกสูงเท่าไหร่ กำแพงชั้นล่างสุดก็ต้องยิ่งหนาขึ้น หนาขึ้น เพื่อรับน้ำหนักของชั้นบนทั้งหมด ตึกสิบชั้นเนี่ย กำแพงชั้นเหนือจะหนาเป็นเมตร เสียพื้นที่ไปเฉยๆ แถมข้างในก็มืดทึบเพราะเจาะหน้าต่างใหญ่ๆไม่ได้ และในช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังปวดหัวนี่แหละครับ ฮีโร่ก็ปรากฏตัว ชายที่ชื่อว่าวิลเลียม เลอ barron jenney พี่เจนนี่คนนี้เนี่ยโปรไฟล์แกไม่ธรรมดานะครับ เป็นทั้งสถาปนิกและวิศวกรที่เคยทำงานให้กองทัพมาก่อน แกเลยเชี่ยวชาญเรื่องโครงสร้างมากๆ ในตำนานเล่าว่าแกกลับมาบ้าน แล้วเห็นภรรยาวางหนังสือเล่มหนาเตอะไว้บนกรงนกเล็กๆ ปิ๊ง ไอเดียมาเลยครับ แกเห็นว่าหนังสือมันหนักมาก แต่กรงนกอันบอบบางกลับรับน้ำหนักมันได้สบายๆ เพราะอะไร เพราะมันมีโครงที่แข็งแรง แกเลยคิดว่า แล้วทำไมเราไม่ทำแบบนี้กับตึกวะ แทนที่จะให้กำแพงอิฐหนาๆมารับน้ำหนักทั้งหมด เราก็สร้างโครงกระดูกเหล็กขึ้นมาเป็นแกนหลักของตึก ให้มันรับน้ำหนักทั้งหมดไปเลย ส่วนกำแพงเนี่ยก็แค่เอามาแปะๆ เป็นเหมือนผิวหนังปิดไว้เฉยๆ ไม่ต้องรับน้ำหนักอะไรทั้งนั้น นี่คือการปฏิวัติครับ ไอเดียนี้มันเปลี่ยนทุกอย่าง ตึกเบาลง เพราะไม่ต้องใช้ผนังอิฐหนาๆมหาศาล สร้างได้สูงขึ้น เพราะโครงเหล็กรับน้ำหนักได้ดีกว่า ข้างในโปร่งโล่ง เจาะหน้าต่างบานใหญ่แค่ไหนก็ได้ เพราะกำแพงไม่ได้ทำหน้าที่สำคัญอีกต่อไป และในปี หนึ่งแปดแปดห้า ไอเดียสุดล้ำของเจนนี่ก็ได้กลายเป็นความจริงครับ ตึก Home Insurance Building ก็สร้างเสร็จ ตอนแรกมันสูง สิบ ชั้น หรือประมาณ สี่สิบสอง เมตร ซึ่งในยุคนั้นคือสูงปรี๊ดแล้วนะ แล้วคนสมัยนั้นว่าไงรู้ไหม กลัวครับ มีแต่คนคิดว่าตึกบ้าอะไรวะเนี่ย มันจะพังลงมาไหมเนี่ย หนังสือพิมพ์บางฉบับถึงกับเขียนแซวว่ามันไม่น่าจะอยู่รอดได้นาน แต่สุดท้ายมันก็พิสูจน์ตัวเองครับว่ามันแข็งแรงจริง จนอีก ห้า ปีต่อมา เขาต่อเติมเพิ่มอีก สอง ชั้น กลายเป็น สิบสอง ชั้น สูง ห้าสิบห้า เมตร ตึกนี้ได้เป็นต้นแบบเป็นพิมพ์เขียวให้สถาปนิกทั่วโลกเริ่มสร้างตึกระฟ้าตามๆกันไป จนเกิดเป็นสงครามตึกระฟ้าในนิวยอร์กและเมืองอื่นๆทั่วโลกในเวลาต่อมา ตึกนี้ยืนหนึ่งเป็นไอคอนแห่งนวัตกรรม เป็นเหมือนปู่ทวดที่ทุกคนต้องเคารพ แต่เรื่องราวไม่ได้จบแบบ happy ending ครับ หลังจากที่มันยืนหยัดเป็นสัญลักษณ์ของชิคาโกได้แค่ สี่สิบหก ปี ในปี หนึ่งเก้าสามหนึ่ง ตึก Home Insurance Building ก็ถูกทุบทิ้ง ใช่ครับ ฟังไม่ผิด โดนทุบทิ้ง ทำไม ก็เพื่อสร้างตึกที่ใหญ่กว่า ทันสมัยกว่า และสูงกว่าขึ้นมาแทนที่ มันเป็นเรื่องที่โคตรจะย้อนแย้งเลยเนาะ นวัตกรรมที่มันสร้างขึ้นมา สุดท้ายก็เติบโตจนกลับมาทำลายตัวมันเอง มันเหมือนเราทุบบ้านไม้หลังแรกของปู่ทิ้งเพื่อสร้างคฤหาสน์ให้ลูกหลานอยู่นั่นแหละ แอบน่าใจหายเหมือนกันนะ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของตึกรัฐฟันแห่งแรกของโลกครับ ถึงตอนนี้ตัวตึกไม่มีอยู่แล้ว แต่ไอเดียและจิตวิญญาณของมันยังอยู่ในตึกสูงทุกตึกที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ มันสอนให้เรารู้ว่าบางครั้ง สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่สิ่งที่คงอยู่ตลอดไป แต่คือสิ่งที่กล้าที่จะเริ่มต้นเป็นคนแรก คิดยังไงกับเรื่องนี้ รู้สึกเสียดายไหมที่ตึกนี้โดนทุบทิ้ง หรือคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของการพัฒนา คอมเมนต์มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ฟังผมพูดจนเปื่อยนะครับ นี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ